โอ้ยน้ำก็จะแม่นเย็นโพดเนาะเสียงแฮงบ่มี เอ้า สวัสดีจ้ายายจื้น ดอท คอม ค่ะอ่ะ มื้อนี้มีโอกาสได้มาทั้งอำเภอคำม่วง พี่น้องก็ฮู้ตัวว่าคำม่วง ศิลปินภูไทยอ่าคือวีรพงษ์วงศิลป์แม่จื้น ตามที่นัดหมาย พี่น้องก็ฮู้อยู่แล้วว่า วันนี้ทำอะไร แมวล่าแมวล่า ไม่ใช่แหลมไม่ใช่จืนคนเลี้ยงสร้างเออ แล้วก็พร้อมกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง จังได้มา มือนี้มาปะทะยายจื้นปะทะ ศิลปินภูไทย พร้อมกับแมวล่าแมวล่า พี่น้องอาจสิคิดว่าเอามาได้จังไดเออพอมาฮอดแล้ว โอ้ยกินข้าวแลงนำกันแล้ว กินข้าวหัวกะอิ่มนั่งคุยกันอยู่เว้าเรื่องเก่าๆมียายจื้นกะเอ่อตั้งแต่อยู่เสียงอีสานเอ่อศิลปินแต่ละคนแต่ละคนไปจังไดมาจังได เออแต่ละคนก็ต่างคนต่างไปเด้เออไปอยู่วงนั่นแน่ไปอยู่วงนี้แน่ เออคุยกันแต่หัวค่ำผู้ดีเออว่าอยู่จังไดรายได้จะเป็นจังไดซุมื้อหลังจากโควิดเข้ามาเนี่ย มีแต่ความทุกข์ยากลำบาก มาฮอดหมองฮอดบอนลูกชายก็อยู่นี่ อ้ายก็อยู่นี่หมู่ก็อยู่นี่ ต่างคนต่างหันเห มองใดมีเงินมองใดพอสิได้มีรายได้เลี้ยงครอบครัวจำเป็น ก็ต้องมาหาเงินพี่น้อง <laughs> เอาพูดได้น่ะ เป็นอย่างคืออย่างวนอยู่หัน เข้ามา มานี่ดู เห็นแต่เงาแวบๆ เออ พี่น้องทางช่องยายจื้นพาม่วน
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอกลักษณ์
คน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 
พี่น้องเคยเห็นทั้งเวที
ครับ
เออบ่ว่าสิเป็น ทุกจังหวัดล่ะ บ่ว่าสิเป็นร้อยเอ็ดสารคามขอนแก่นไปทั่ว
ไปตัวสาธุ
ทั่วสารทิศเพราะหยัง เฮาอยากให้ความสุขกับพี่กับน้อง
แม่น
ตลกไม่มีงานทำ
ครับ
ตลกไม่มีรายได้ เฮาต้อง ผันผวน มันเปรียบเสมือนปูอยู่ในกระด้งมันโง่โค้งเข้าหากัน
หงเต้า
บ่คือบ่ฝันว่าแม่ยายจื้นสิมาหา เชิดชัชวาล
แม่น
แต่ว่ายายจื้น มาให้ความคิดแล้วล่ะ ทุกคนอย่าทิ้งกัน ศิลปินนักแสดง
บ่ถึงกัน
เออบ่ทิมกัน จังได้บอกว่าเชิดชัชวาลไม่มีใครรู้ เออ
แม่
เล่นตัวตลกเล่นเป็นตลกทั้งเวทีพี่น้องเคยเห็นในนามเสียง
ตำรวจไปต้องใช้อาจารย์อาจารย์ตอบ
ลุงโลดเพชรตะไซได้ยินเสียงผู้เรียนเสียงแล้ว เราซื้อว่าจังไหนแหม
บ่
ให้เราคนก็ถามดิ เรามีช่อง YouTube บ่ขอยอยากติดตาม
เตี้ย
เออเรามีเฟซบ่ขอยอยากติดตามแฟนเพลงเรามีเยอะเพราะว่าเฮาไปเฮ็ดมาหลายแล้วทุกจังหวัด
ได้อยู่ อ่า
เอออยากจะให้พี่น้องได้เห็น คือทุกวันนี้ โลกโซเชียล เออให้เราคนก็ถามเด้เออช่องแม่ยายจื้นนี่บ่ทันได้แถลงข่าว พี่น้องก็ได้ยินแต่ข่าวว่า ไปอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ เจ้าไปเฮ็ดหยัง
เออ
แม่นบ่
แม่น
จังเชิดนี่ก็ถามยายจื้นคือกัน
ถาม
เอาลองถามมา
ถามว่า ไปอยู่เสียงไปอยู่จากเสียงสัตว์ไปอยู่สาวน้อยหรือบ่เนี่ย
เออ นี่ จังหมู่พวกเป็นเป็นเชี่ยวกัน ไปอยู่สาวน้อยอีหลีติไปแล้ว ไปเฮ็ดหยังถามบ่
ไปหยังไปเฮ็ดหยังอ่ะ
ไปหาเงิน ทุกคนต้องไปหาเงิน
ดิ้นรนเนาะดิ้นรน
ถึงแม้นว่าบ่มีเวทีสิสิยืน ถึงแม้นว่าพี่น้องเคยเห็นอยู่เทิงเวทีเล่นบทบาทให้พี่น้องได้หัวได้ห้าโควิดพี่น้องเฮ็ดให้ศิลปิน
แม่
ต้อง
ตกงาน
ตกงานแล้วก็ต้องผันผวนชีวิต
แม่
เป็นหยังจะไปสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่ยายจื้นสิบอกเด้อ
ไปหยัง
ไปหาเงิน
โอ้
เดี๋ยวนี้แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าผู้ติดตามเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นล้าน
เป็นล้านเนาะ
เอาเชิด คืออยากจะให้พี่น้องได้เห็นบ่ว่าเบื้องหลังของเชิดเป็นจังได
ดูกินจังไดวะติ
อยู่กินจังได พ่อสิให้แฟนคลับ หรือว่า อ่าพี่น้องผู้เคยเห็นผลงานของเพิ่นนี่ ได้ติดตามก็ใช้ง่ายๆเลียดโตนในพี่น้อง แฟนคลับทางต่างประเทศ แฟนคลับทางผู้มีรายได้ผู้มีอ่าเงินเดือน
มีวาสนา
ยี่สิบบาทเป็นต้นไป
เริ่มเริ่ม
อืม ขอโทษขออภัยบางเทื่อปฏิว่าขอเนาะ
เออ
ศิลปินคือวานิพก ทุกคนก็คือจังสั้น เดี๋ยวนี้มันบ่มีงานจังได้ไลฟ์สดหรือว่าเฮ็ด YouTube ให้พี่น้องได้เห็น เออ ให้พี่น้องได้ฮู้จัก เป็นศิลปินที่ตกอับ บึงที่ละมองอยู่มองเศร้า
ครับ
พัดลมก็บ่มีได้ยืมเพิ่นได้นี่พัดลมนี่
ร้อยเก้าเก้า
อืมยืมเพิ่นได้ยืมผู้ใดมานี่
หางเคียงของหางเคียง
นั่น เจ้าคิดว่ามื้อนี้นี่มาไลฟ์สด มาไลฟ์สด แมวล่า สาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยที่มีแม่ยายจื้นอยู่ในกลุ่มนั้น เออ กลุ่มสาวน้อยเพชรบ้านแพงกลุ่มแมวล่าอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแลงพี่น้องเด้อกดติดตาม เข้าไปเบิ่งเข้าไปชม อันนี้ฝากเป็นคลิป อ่าบ่ได้ส่งอ่าบ่ได้ลงมื้อนี้อาจจะลงมื้ออื่น เบิ่งย้อนหลังก็ได้ เพราะว่าเพิ่นสิลงตลอด
แม่นแล้ว
อ่าให้ฝากเนี่ยสิตั้งช่องบ่
คือว่าอยากตั้งอยู่ก็คือฮอดพี่ฮอดน้องอยู่ก็อยากเฮ็ดเป็นของเจ้าของเบิ่งอยู่เขาจะก็แนะนำหลายคนเด้อเจ้าคือบ่ให้เจ้าเจ้าของ
เอ อ เออ เออ
คนก็บ่จักเจ้าหลายเพิ่นก็แนะนำแนะนำให้แหละ
เออเชิดเชิดยังก่อน
ชื่อชัชวาล
เชิดชัชวาล เอกลักษณ์
เอกลักษณ์โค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 มา
เออเอาลองกันจังหน่อยดู
โอ้ยเอาอยู่บ่ว่า
นอนเดียว
หาลองแป้งแป้งหน่อยบ้า
พอ พอสามีแหละ อ่ะ ไปน่ะ ย่างวนไปวนมาอยู่
คนคนมาแล้วคนมาแล้ว คุณมาแล้ว
เอ้า หวัดดีครับ
เอาแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
โอ้ย
โอ้
ครับสวัสดีครับ
ย
โอ้ โดนโดนเห็นกันเที่ยนึง
นี่ละหมอลำใจมาถึงลอยหน่อยมาแต่ใจ
โดนโดนโดนก็เห็นกันเที่ยนึงโดก็นึกก็สวยแท้รอแท้
โตแต่นี่ก็สวยแท้งามแท้ แต่คนละเทิงดำเทิงแหล่
เทงดำเทงแหล่วันนี้ใครแด่ก็เทงแหล่เทงดำ
เทิง เทิงดำก้นนั่นก็ด้วย
ว้า
ตรงนี้ก็สีดำ
เด้อ เด้อนางเอ๋ยเด้อเด้อนางเอ๋ย
ตึมตึมเอาสวัสสวัสดีพี่น้อง
ว้า โอ้ ครับสวัสดีครับพี่น้อง
ทางช่องยายจืนพระมวล
เอ่อช่างทองยายจื่นฟ้า
ท่อง
ไอ้ช่อง
มวล
ท่องท่อง
ช่องโอ้ยช่อง
ท่องซ่อง
ช่อง
ท่องซ่อง
ช่องคือช่อง
ยังก็ซ่อง
ช่องช่อง
ช่อง
นี่แหละโควิดกินพี่น้องเอ้ยปิดปากไหล
ปกติ เออตก
ปิดปากไหลกันเลย
อ่ะปกติ
โลกกับว่าของซื้อมือนี่
เดี๋ยว ปกติ แม่นบ่เขาว่าถึงบ่นี่
ปกติได้คือกันปกติไม่ใช่เลยกับปกติแหละ
ปกติ
ปกติแล้วยายจืดฮะ
ปกติ
ปกติเนาะ
เออปกติ
ปก
ปกติยังไงฮะเด็ก
ปกติเนาะไอ้เออ
เออ ว่าถ้าได้เดี๋ยว
มา
บอกเพิ่นเนี่ยเพิ่นไว้น้ำโตเพิ่นนี่แม่
เออบอกเพิ่นแน่บอกเพิ่นแน่เออแนะนำแล้วก็บอกเพิ่นั
คร บ
มีช่องบ่
ผมหน่อยมอไซค์กราบลงเทียบตักอีพออีแม่พ่อลุงแม่ป้าเอาอาสู่สู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้
น้อย บอกเขาบ่ถือได้ลงนี่ลงนี่
อ
คือคือคือ
กะยังว่าโควิดได้ปิดปาก
คือหลาย คือหลายคือหลายพี่น้อง
บ่ได้ว่าจักเทียอะไรกันดิ
ให้พี่น้อง
พี่น้อง
ให้พี่น้องให้พี่น้องคิดพิจารณาพร้อมนี่มามือนี้ยายจืนมานี่ช่องยายจืนผ้ามัวนี่ให้พี่น้องเห็นศิลปินหลายเด้
ครับ
เออเห็นศิลปินหลาย ให้พี่น้องติดตามเอาเอาเอาไอ้
มื้อนี้ บ่ว่าคณะใดมาหมดบ่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออ
เออบอยศิริชัย
มาเด้
เออ
อ่า
ให้อีก
มาครับ
ไอ้
ให้อีก
แล้วก็
นกไอ้นั่นก็นกพงศกร
เออนกเอ่อนกพงศกร
เออ
นามวิหก
เออ
ครับมาหลาย
เออ
บินปรมิตรโอ้มาหลาย
คณะมื้อนี้
เออ
ศิลปินอ่าอ่าศิษย์เก่าศิษย์เก่า
เออมี ศิลปิน ศิษย์เก่าของ
เออเออเออ
ของวีรพงษ์วงศิลป์
เออ
รุ่นบุกเบิกหลาย
เออรุ่นบุกเบิกครับ
อืม
พี่น้องก็จังเบิ่งมื้อแลง
ทำไมย้อนร้อยถอยมาต่อกัน
อืม ในราคาบัตร
บัตรเท่าใด
บัตรอะไร
บัตร บัตรหน้าประตูหรือ บัตรอะไร
เอาเอาหน้าประตูเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบบาท
หน้า
ร้อย
แต่
ประตูร้อยยี่สิบบาท
แต่เพิ่นกันนี่บอกกันแล้ว
แต่ว่าคันพี่น้องคันพี่น้องอยากสิมาอ่าผู้อยู่ไกลเนาะมาบ่ได้เนาะ
มาไปมาไปมาไป
แมนครับ
เออเป็นบัตรออนไลน์
เออ
ออนไลน์ครับ
ราคา
ร้อยสี่สิบเก้าร้อยสี่สิบเก้าบาทครับ
ร้อยสี่สิบเก้าบาทพี่น้องแล้วก็ อ่าจะเป็นแอดมิน หรือว่าจะเป็นยุทธอ่าพี่น้องแฟนเพจ สามารถ เข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปเบื้องรายละเอียดเนาะเออโอนเข้ามา
แมน
ให้มาไล่กับศิลปิน
ครับผม
เริ่มต้นที่ยี่สิบบาท
อืม ก็แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาพี่น้องสิเห็นใจศิลปิน
อืม ยี่สิบบาท ฟังเด้อ บ่อยู่
<laughs> อย่าเว้าโทลาอ้ายสิให้
เมื่อนั้นมีเงินอยู่หกสิบบาท
บาทโต
เออ
อยู่ในกระเป๋า
เป็นยังไง
ไอ้สกิมแป๊ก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 มา
ไอติมมา
เป็นจังไดล่ะเนาะ
ไอติมมา
ลูกว่า
มาไหน
อยากกินไอศ
ไอ้ลูกกินไอติม้
โอ ลูกอยากกินไอติม
มีเงินอยู่หกสิบบาทไอศกรีมเจ้าหัวว่า มันราคาเท่าไหร่
เป็น
จักบาทนั่นไอติม
จังไดล่ะ
มันบ่เลือกเอาอันละบาทดิ
มันเอาอันจักบาท
ยี่สิบห้าบาท
โอ้
โอ้ยี่สิบห้าบาทนึง
เขาจะเป็น เพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงครอบครัว
เออ
เจ้าคิดว่าเงินหกสิบบาทมันเหลือเท่าไหร่
ออกยี่สิบห้าบาท
เออ
แต่อยู่สามสิบห้าบาท
ถือว่า
น่าจะ
ถือ
น่าจะถือว่า
โอ้ย
ถือเอาแค่คิดเลขก็บังเอก
เอก เอกเอาเอาได้เชื่อคิดเลย
เอกได้เอกได้ดิเอก
เอกเอก
อีก
เ
อีกเออ
อกมาได้
นั่นแหละพี่น้องก็เลยได้ผันผวนก็เลยได้ผันผวนมาอ่าทุกคนต้องหาอยู่กินต้องหากินหาอยู่
ครับ แมน
ล่ะขอโทษขออภัย
เลี้ยงครอบครัว
เออบางเทื่อ ว่าไปบ่ได้ด่าบ่ได้บ่ได้อันนี้เป็นความจริงเด้
มันเศร้าครับพี่น้อง
บ่ได้ดราม่าอีหยัง
เออ
มันเศร้า
บ่ได้ดราม่า
บ่ได้ดราม่าบ่ได้ว่าเรียกร้องความสนใจเด้
ชีวิตชีวิตจริงเราชีวิต
ครับ
เป็นชีวิตจริงของศิลปินในช่วงนี้
จริงตัว แม่น
ครับ
สาธุเด้อขอบคุณโควิด ให้แม่จื้นได้ไปอยู่กับสาวน้อยพี่น้องซองเห็นหลาย
โอ้
แล้วก็มาได้พ่อครับ อีจืนอีก
ขอบคุณเด้อ
อ่า
ขอบคุณหลายๆ
ที่หนุ่ม อ่าน้อยมอเตอร์ไซค์ห้าง ได้มาพบพอกับแม่จื้น แล้วก็
เชิดชัชวาล
หนุ่ม เออเชิดชัชวาลขอบคุณโควิดที่ได้มาพบพ้อกัน
เห็นน้องไอ้พ่อน้องไปเนาะ
เอ อนี่แหละจังให้พี่น้องว่าศิลปินไม่ทิ้งกันเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายจื้นพาม่วนเจ้ามีช่องบ่
บ่ทันได้มี
อย่าว่าช่องสามหมอเด้อ
นี่บ่
อย่าว่าอย่าว่าช่องสามหมอ
บ่ทันได้มีตอนนี้อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าเฮ็ดบ่ทันได้เป็น
ช่องแม่เขามาดิ
หาไหนได้เด้อ
ที่แรกไม่ยายจื้นเห็นว่าเป็นเด้
ค่ะ
เป็นปีแล้วพระเจ้าบอกว่ายายจื้นเจ้าคือบ่มีช่อง YouTube เจ้า
เออ
อืม
เออเจ้าไปซีดเบส
เออ
เออเจ้าไปยกสะดุ้ง
เออ
อืม
แล้วก็เจ้าไป อ่าเดินสาย
ตรงนี้นั่น
เออ
เออขึ้นทั้งเวทีเจ้าคือบ่ถ่ายลงช่องคอยอยากเห็นไหม
อืม
เดี๋ยวนี้นั่นเฮ็ดจังไดได้ศิลปินมันบ่มีเวทีที่สิยืน
อืม
เออ
อืม
เฮ็ดจังไดเฮาต้องหาหารายได้ทาง YouTube หารายได้ทาง อะไรสดทั้งเพจ
ตามยุคตามสมัย
เอาดีอกดีใจเพื่อนเพื่อนฮัก
แม่น
อ้ายฮักได้มาพบพ้อกันอยู่สถานที่ของ
ศิลปินภูไท
แม่น
ศิลปินผู้ไทยกะ
ครับ ครับงานงานงานร่วมคน
เออ
อืมแมน
คน
คน
ที่เก่าเอาไว้
สิเก่าสิเก่าก็ว่าได้ครับ
ศิษย์เก่าเออศิษย์เก่า
เก่าวัน
พี่น้องติดตามทั้งอ่าช่องของ
อืม
อ่า
บ้าน
บวนี่ไหมของวีรพงษ์
เอาบ้านที่
มันมีมีเพจอยู่บ่
นี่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 
พิมพ์เข้าไปเองยัง
บ้านที่เป็นผู้ไทย
บ้านศิลปินผู้ไทยได้พี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามมือแรงให้กันเลยใจกับศิลปิน
ที่เป็นหลากหลาย
ทุกๆคนครับ
หลาย
หลายหลาย
หลายศิลปิน
เออถ้าเบิ่งแมวล่า
มีแมวลายอีก
แมวล่าอีก
คนไปอยู่กับแมวล่าเด้
โอ
ที่
ไม่ใช่แห้ลมแหม
โอ้โอ้
เออปะทะกัน
ว่า ฮะว่าเป็นลิงล่ะคือว่าว่า
ย
ว้าย
ลิงล่ะว่า
เราว่าจะว่าลิงดูหลาย
ที่เราไม่ว่าว่าลิงเนาะ
อืมให้ว่ากระต่าย
แต่ว่าขนาดเราก็คือ
ทรงผมแม่น้องมันเป็นมันเป็นตะคิดหลายแต่ทรงผมแม่
คืออะไร
คันผม
บังบัง
โควิดมา
บัง
ฟังเด้อ
บ่แม่
ไอ้ไอ้ไอ้
ว่าเป็นเท่าเนาแม่
คือเจ้าเนาปะ
ว่าเป็นเท่าเนาอ่ะ
ไอ้ ไอ้ไอ้
ความเครียดว่าอะไร
ไอ้เรามีโครงการเด้
โครงการว่า
ช่วงผมมวยขึ้นมาสิบ่
เออ
บักเชิญว่า
อืม
สิไปใส่โฮมขาวแล้ว
เอาสิไปใส่หัวขาว
สิ เออสิดูดวง สิไล่อิหยังก็คุณใส
โอ้สิไรคุณใส่
เออเพราะว่ามันบ่มีงานเด้
เออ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 
ศิลปินเฮาตกงาน
อืมวิชามีบ่ล่ะ
เอาลองลองลองฟังมึงดู
อ่ายังยัง
สมมติว่าสมมติเอาสมมติว่าจังจะจืนเข้ามาละ
อ่ะ
เอาสวัสดีจ้ะหรือว่าอันกราบนมัสการประมาณว่าเออเขามาหาอ่ะคุณอาจารย์เดี๋ยวนี้เด็กฉันเดือดร้อนหลาย
อ่ะ
เออ
รายได้ก็บ่มี
อืม
ซื้อเลขก็บ่ถูก
เออ
เอออัน อยู่บ้านก็บ่มีเงินใช้
อืม อืม
หาลังเทียค่าไฟมากก็ต้องได้ยืมเขา
อืม
เฮ็ดจังไดดวงจังสิดีสิเบิ่งลายมือหรือว่าเอาลองเปิดเผย
อืมบ่ต้องมากูก็คือกัน
เออ
ขนาด
ว่าไว้
นี่ล่ะ
เออ
พี่น้องสมควรสิพิจารณาเด้ผู้บ่ได้เบิ่งเทิง
มึงก็บ่นัดกูจักเม็ดว่าหยังกัน
คือตลกนี่ไม่ต้องนัดกัน
เออ
เราอ่านใจกัน
งุบงุบงุบ
ว่าได้เนาะ
อ่านใจกันเลยอ่าน
ถูก
เออ
ใจกันเลย
ต้องเนาะเฮ็ดถูกต้องเนาะ
อืมแม่น ไอ้น้อยว่าใช่ห่างนี่พี่น้องก็ฮู้จักหลาย
เออ
หลายอยู่ที่บ้านเสียงอีสานตะกี้เนาะย้ำกันเนาะบ่เจ้าเนาะโอ้
ไปหลายคณะ โอ
รวมกั้
ย
ยยิ่งใหญ่
นวงเวียนชีวิต
พอกำนันเลยพอกำนัน
ครับบ่เจ้าเนาะ
เออ
นี่พอกำนัน
ป้าป้า
ก็ไม่ได้
เออป้าป้า
เออป้าป้า
เฮ้ย
ป้าป้า
ป้าป้าไปวัดผู้เด้อ
นั่นว่าเขาเป็นผาป้าแหมแค่ที่เขาเอิ้นป้าป้านี่คือคนมาจากกรุงเทพ
อ่า
เออ
เอิ้นพอเด้
เออพอแล้ว
เออป้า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 
พอมันเออ เออ
บอกเขาได้มาขอเงินสิ
เออ
เออคันป้าป้าไปกรุงเทพเออเนี่ยก็
ไปวัดผู้
ไปวัด
ไปวัด
เด้อ
ไปวัด
ไล่เขาวัดอย่างเดียว
เลยก็วัดอย่างเดียวอะเด้อ
บัดนี้เรียนครับปล่อยฝ่ายเนาะ
ไปเลย
เออ
อืม
อุ้ย พ่อมึงเป็นหยัง จังว่ากูเป็นพระป่า
เออ
เออ
อันพ่อพ่อมึงบอก
เนี่ย
คือหล่อแท้
เออ
ติดต่อพ่อมึงให้กูเนี่ย เออติดต่อพ่อมึงให้กูเนี่ย
เออ
อุ้ย
โอ้ใช่เลยดิ
เออกูอยากเป็นแม่มึงเห็นไหม
มา
เออ
เออเนี่ยคือมันเล่นเข้ากันเข้าใจกัน
เออ เอออ่านใจกันก่อน
อืมแต่ว่าบัดนี้
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
พี่น้องเอ้ยสิขายนายฟังเด้อบัด
เออ
ยังไงล่ะ
เอออันนี้บ่ได้อยู่น้ำกันดอกแต่ว่าเป็น
เออเออเออ
อืม
หมู่กัน
บ้าไป
เออ
อยู่น้ำกันมาสิบกว่าปีหน่อยเนาะ
เสียงอีสานจะเสียงสานสานน่ะ
แมนสิบ สิบสองปีเกือบสิบสามพุ่นล่ะ
อืมเป็นคนสู้ชีวิตทั้งขายซีดีเพื่อหารายได้
เออ แมน
ทั้งขายเทปเคสเซ็ต บ่ได้รับได้นอน ไปขายมาแล้วต้องมาเช็ค
เช็ค
บางเทื่อ
เช็คยอดอีก
เออบางเทื่อบางเทื่อ
ไปยัง
บางเทื่อขายแล้ว
อืม
ซีดีหาย
ว้า
ต้องจกทุน
ตกคนอีกทอนเงินผิด
ทอนเงินผิด
อีก
มีอะไรอย่างไรเนาะ
โอ้ยหลายอย่าง
อืม
เขายืมไปเขาเอามาเบื้องก้อนเขามาขึ้นกับนี่
เออบ่บ่มี
เออ เราบักเก๋บัดนี้บักคิดว่าบักเก๋
อืม เออ
น้องชายเจ้า
เออเออเออ
ไปขายซีดีให้หุ่น
เออเออ
หืม เอาขึ้นไปไหน
อยู่ทั้งอำเภอท่าตูมเนาะไอ้เนาะเออ
เออเออแม่น
โอ้ย
มันมันซ้อมขายบ่
เอาคนเฮามันบ่คนเฮามันมันต้องหารายได้เด้
เออ
ค่าตัวการทำงานนี่
เออ
วันละเท่าไหร่ เอองานละเท่าไหร่ต้องหารายได้เสริม
ต้องหารายได้พิเศษ
พิเศษคือรายได้เสริมคือพิเศษแล้วบัดนี้
อืม
ข่อยถามเจ้าเนี่ย
อืม
ข่อยเล่นเทิงเวทีมันแม่นอีหลีติ ไอ้น้อยเนี่ยไปเหยียบขี้ท่าสาดเขาน่ะ
ว้าย
ขายสิดิ
โอ้ยโอ้ยอย่าบอกความจริง
บ่บ่ถามอีหลีแม่นอีหลีบ่
แม่นอีหลี
ว้า
อัน
เรียนอยู่บ้านผือ
อืม
อำเภอบ้านผือเนี่ย
อ่า
อืมอืมอืม
ไปบ้านนี่ ไปบ้านนี้มองหันมาคนหลายเนาะ
เออเออ
มองหันมันปฏิบัติขวานไม้ขึ้นมานี้
เออ
อ่า
คนก็นั่งน้ำขวานไม้เนี่ยซุ่มลงเนี่ยบัดนี้ก็เลยอ้อมมา
เงาไป
เป็นหมื่นน้อยเนาะ
อ้อมอ้อม
เออ
คนบางช่วงนั้นเป็นหมื่น
คนเป็นหมื่น
อืม
อ้อมอ้อมเห็นก็เจ้า
เล็กยางอ้อมมาอ้อมอ้อมจะไปเขาเจ้ายกมือจะพี่มาแล้วซีดีไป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 
เออ เออ
ตีโค้ง
เลยยางไปบาทนี่
อืม
อ่า
เออยางไปไปเหยียบขี้ได้ก็บ่ฮู้จักว่าเหยียบขี้ดอก
มาของพ่อเจ้าของเจ้าพีละ
บ่
ไปเสียลุยลุย
เขาไปพุ่นเลยบ่
เพื่อความเพื่อความอยากขาย
ไปขาย เออ
ใช่ก็เล่งใส่แล้วนะที่หลงทางเลยคุยควักมาหัน
อืม
ยายเอ้าผู้ใดขี่เนาะนี่อยู่นี่คือขี่เด้อ
เออ เออ อืม
เออ
มันฉี่มาใส่
เม็ดขี่มาใส่ซุปเขา
มุตะปูศาสตร์
เออ
เจ้าบ่เขาเม็ดขี่มา
มุตะปูศาสตร์ทับผี
ย่างไปอีกข้ามไปอีกเขาเจ้าก็เลี้ยวเบิ่งหน้าอยู่
เออ
หิมหิมไปแล้วเนาะ
ก็เลยไป
ผู้ขายซีดีขี้แตกว่าเขาสิไว้เนาะ
อยู่นี่คือเหม็นอีกกูท่านว่าขายสามหม่อง
เออเออ
ไป
เออ
เออเจ้าขี้แตกเตียนผู้ขายเทพพลันว่า
เออ นั่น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 
แม่งบัด
เออเจ้าเจ้าเบิ่งตีเจ้าแม่นอีหลี
เลยเบิ่งตีนเจ้าของ แม่ งเต็มลำเลยบัดสวยจังไหนกูที่ออกได้เนาะ
เขาหลังรุ่นบ่บ่บ่ต้องบอก
ว่าเอามันเกือบมาบุบเธอกันดู
เออ
เออ
ยามมันยางตีนเป่า
เดี๋ยวให้ถามเนี่ย
หรือว่าเอาฉายาเหยียบขี้ข้า
อ่
โอ้
ศาสตร์
า
นี่ล่ะแล้วบัดนี้
ขายบักม่วงมันก็คือว่ากัน
ถามเนี่ย ได้ขายซีดีจักแผ่นมื้อนั้น
มือเหยียบขี้นะ
มื้อเหยียบฉี่น่ะ
ไว้มือเหยียบฉี่ได้ขายสี่พันว่ะ
นั่น
สี่แผ่น
อืม
กำกำไรหรือว่า
เกิบคุณนั่นรองเท้าคุณนั่นเจ้าเอาไปล่างใส่
มันก็ล่างอยู่พุ่นแล้ว
หลังวง
คำไม่ความ
หลังวงพุ่นแล้ว
หลัง
ถิ่มเลยดีกว่า
ที่บ่ได้เนาะคู่ละพันกว่าพุ่นตัวที่
เออ นั่นแหละ
หากันซื้อได้เนาะช่วงนั้นเนาะ
อี
อืม
ปะตอ บ่ต้องล่างออกตัวเนาะ
อืม
เจ้าล่างแบบมือถูหรือว่าปล่อยน้ำคิด
นี่ นี่
โอ้ยไอ้ขี้ขาขาว
นี่นี่คือนี่
ไอ้คนแพ้กับมือล่าง
จ้ะ ว้า นี่คืออดีตเก่า
ความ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 หลัง
บอนเรา เออบอนเรามันก็ลืมไม่เห็นหน้าเห็นตากัน
ครับ
น้อยมอเตอร์ไซค์ห้าง
ครับ
เออเดี๋ยวนี้ประจำอยู่ไส
ประจำอยู่กับ บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยครับ
ดีละบ่ลำใจบ่ถึงลอยหน่อยมอเตอร์ไซค์
โอ้เขาเกินร้อยแล้ว
ตีว่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นจังไดงาน
โอ้งาน
อะไรบ้างอะไรบ้าง
หลายหลาย
อืม
งานนี่
เดี๋ยวนี้เด้
เดี๋ยวนี้
หลายหลาย
มอง
หลายหลายมือว่าง
บ่อยากเว้าดอกโควิดกิน
หลายหลายมือว่าง
โควิดกิน เดี๋ยวนี้
เอา
มือว่างหลายหลาย
นั่นล่ะไม่ใช่จืน ได้มาพบพ่อกับไอ้ชาย อยู่น้ำเสียงอีสานน้ำกัน อดีตเก่าจุดตรงไหนที่มันบกพร่องจุดตรงไหนที่มันได้แบบมีความลึกซึ้งต่อกันจังได้เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ในช่องยายจื้นพาม่วนนี่ก็
ครับ
เป็นเซี่ยวกันมา แล้วก็ยังบ่ทันลึกซึ้งความผิดพลาดของเพิ่นตรงไหนเอาบ่ได้ว่ากันเด้
โอเค
แก้ไปเรื่อย
เออ
แก้ไปนั่นเลย
บางคนด่ามามาเออว่ายายจื้นกับยายแหลมนี่ละคุณ
อืม
อันนี้ยายจื้น
ๆว่ะ
มีอยู่บ่
มาสร้างวาด
เอามีคือกัน
เออเออธรรมดาธรรมดา
เออยายจื้นบ่ได้คิดบ่คิดบ่คิดบ่คิด
บ่ต้องไปอัน อันนอกเขาเป็น
เพราะว่ายายจื้น
เออ
ศิลปิน
ยายจื้นมีมีช่างนะ ยายจื้นมีช่าง อยู่ในตัวตัวเอง
เออเออ
อืม
ช่างเขา
เอาโอ้
โอ้
ช่างหัวเขา
โอ้เอายังอีกบ่นี่มีบ่
ช่างแม่เขา
เอา
ช่างยังกะสร้างมันสิหลายกว่านั้น เอาเลยคอมเมนต์มาเลยพี่น้อง
แล้วแต่เขาเจ้า
คนเฮาเกิดมา
สิเว้าไปเขาเป็น
ทุกคนมีวิชาในตัว
อืมแม่น
คุณได้วิชานั้นแล้ว
เออ
คุณไม่ทำคุณไม่อ่า
ไม่ใช้มัน
ไม่ใช้วิชาแล้วคุณจะนิ่งเฉยได้ยังไง
เก็บไว้ทำไม
คิดให้ดีจังจังคอมเมนต์มาให้แม่เจือนเด้อ
อ่า
เป็นความจริงเลยเสน้อง
ถูกต้องเลยพระมหา
โอ้ย
โว้
เอ้าได้ยินข่าวว่าอ่าหน่อยไม่ใช่ห่างเฝ้า
ครับ
เป้าไปไหน
จะไปแจ้งตัวครับ
โอ้ฟ้าไปแต่งตัวเริ่มการแสดงแล้ว
เริ่มเริ่มเริ่ม
สิเริ่มแล้วครับ
เริ่มเรื่องอะไรจังมง
เริ่มทุ่มทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งครับ
อ่าโอเคเอา
เขาจะ
เอาท่าน
ขอบคุณได้หลายๆเดี๋ยวพอักันหลังหันเนาะ
เปิดแล้วคร บ พอกันล้างงานครับ
ว่ากันละแต่งตัว
เออ
เออโอเค
อ่ะ
เออโอเคเอาบ่ได้ห้ามบ่ได้ห้ามบ่ได้ว่าไปแต่งตัวฮะฮะ
ครับสวัสดีครั บไปแจ้งตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ
กูตัดยางไปแล้วมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ใดงงงๆเลย อยากเขามาหาแม่เจือนพะนะ
เดี๋ยว
แต่เพ่เพ่มาหนึ่งเฮ้ย
ฮะ
ไม่ยังพอไม่ยังพอสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยเสียงแตก
โอ้
ป้า
แซวๆอยู่
ด นี่เนี่ยเนี่ย
เสียงแตกแซวๆอยู่ประกล้าเข้าไปได้เลยดิ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอา
มันเป็นจังไดพอ
เอาอย่างเลย
ถือถือว่าเฮามาพบมาพอกัน
โอ้
ฮะ
อ่ะดีแล้วล่ะ
มันอันอีหยังนี่เฮ็ดอีหยังนี่เขา
อันนี้ช่องไม่ใช่จื้น
เอามีซ่องบ่
มีช่องแล้ว
ช่องยายจื้นพามวลเด้อ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ยพอดีผมก็มีซ่องคือกัน
เอ้าฝากที่ฝากฝากฝาก
มีช่องเหรอ
ฝากได้บ่นี่
ในช่องเออเดี๋ยวนี้พี่น้องของยายจื้นผู้ติดตามก็อยู่ประมาณแปดพันกว่า
แปดพันแล้ว
จ้าเอาฝากฝาก
ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อช่องนครวงศาเสก
อุ้ย
จ้า
นะครับมาประจำการกับทีมงานศิลปินผู้ไทยนะครับก็เฮ็ดช่องมาได้ปีนึงแล้วละ
เออ พี่น้องก็เคยเห็นอยู่
แล้วคนเฒ่า
เออวันนี้เป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นล่ะปรมาจารย์มาเป็นลูกศิษย์ผู้นี้แล้วก็มาเป็นลูกศิษย์ผู้นี้
เออ บ่แม่นลูกศิษย์ธรรมดาเด้
เป็นยัง
สองคน
เป็นลูกชายด้วย
ใต้น้ำ
ฝึกมาตลอดพี่น้องเอ้ยจากเด็กเก็บขน
ใช่แล้ว
เสียบคน
เสียบขน
เสียบคน
ตามคำสั่ง
คือว่าไปเล่นตลกคือไปเสียบคนก็ว่าเขาว่ามักเล่นตลก
ทั้งเรียนตลกน้ำอยากเล่น
ทั้งเสียบคนน้ำ
โอ้อยากเล่น
พ่อลูกอยากเล่นตลก
โอ้นี่ อ่าในเล่เจ้าจะเป็น
ซ้ำกันก็ไม่ยายจื้น
อ่า
ไปลงใช่ป่ะ
พ่อยง
เฮ้ย
แม่แหลม
เขาลงยังไงปะ
พ่ออยากเล่นตลก
อยากเล่นใจหักก็บะ
มอไซค์ห้างอืม
อืมซ้ำกันนี่มาลายเดียวกัน
ชุดแรกติดสักทุ่มหนึ่ง
แม่นแม่นอันนี้อันนี้อยู่ประมาณคนละ
มันอยู่ตรงที่ว่าเราเล่นแล้วเรามีหน้าที่แล้วเราจะทำอะไร
สามทุ่มแมันบ่
ให้เขาดู
อืม
คือบ่ต้องบอกเบิร์ดดอก
แล้วก็ในฉาก
เปิดโอกาสให้เลย
แล้วฉาก
ยายจื้นถือว่า
ฉากออกกับมอไซค์ห้างฉากเขาเป็นแม่ห้าง
ให้ความรู้พร้อม
แล้วก็ฉาก
สร้างสรรค์
พี่น้องผู้ใด
เจ็ด
ต่อไปต้องส่งเสริมส่ง
อยากเป็นตลกเออ
ฉากเจ็ดดิ
เสริม
ผู้ใดอยากเป็นตลกปรึกษายายจื้นได้
ฉากหก เออที่ว่าเมียพี่เผลอ
แมนแมนพอแมนแมน
เออ อันช่องยังเกาะ
บอกกันไป
ช่องนครวงศาสิก
ติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
ครับ
เออเพราะว่าไม่ใช่จื้นนี่
โอ๊ยว่าจังได
ให้พี่ให้น้องได้เห็น
สิล่ำวาง
ช่อง
นครวงศาเสก
ไอ้บ่บ่แม่นนั่น
นครวงศาเสก
ล่ำ
ครับเปิดช่องกะ
เออ พิมพ์เข้าไป
พิมพ์เข้าไปโลดพี่น้องติดตามไว้แน่
เออติดตาม
นะครับติดตาม
ไม่เงี้ยเตียวเพิ่นร้องล่ำ
มันเฮ็ดยากเพราะว่าเฮ็ดช่องนี่คือเฮ็ดมันกันแล้วกัน
เอาไปช่องสามหมอก่อน
มันจะว้า
ไปกินมัม
ไปกินหม่ำซะกันสามหมอ
พอล่ำล่ำ
พอดีมื้อนี้อีพอละมา
อันนั้นก็กวนกลางไปเลย
จ้า มากับทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไล่สด แมวล่าปะทะ ศิลปินภูไท
ตายเลย
สิพ่อครับ ตลก
เออ
หลายคน
ศิลปินหลายผู้หลายคน
ศิลปินจากคณะนั้นคณะนี้
เอาเสียง
เออแล้วก็ตลกเคยเล่นด้วย
ปฐมระเบียบตรงนี้
เออ ตลกเคยเล่นด้วยกัน
ไปอยู่ด้วยกัน
ตลกที่ไม่เคยเล่นด้วยกัน พี่น้อง
ศิลปินไม่รู้จักกันก็มี
กดไลค์ กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
อ่าฝากก็ได้ก็ได้
ฝากติดตามช่องแม่ยายจื้น ดอท คอม โอ้บ่แม่นยายจื้นพาม่วน
ยา
เดี๋ยวนี้มาเปลี่ยนเป็นยายจื้นบ้านแพง
แม่นแต่ว่า
เออที่มันแพงแล้ว
เป็นตาเป็นยาย
ครับพี่น้องสิพิมพ์เข้าไปก็คือ
เป็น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 อันนั่นเงาะป่าซื้อดอกแต่เป็น
ยายจื้น Official แต่ว่า
แม่น
พ่อกับแม่น่ะแต่ว่า
มือมือวันที่หนึ่งเปิดช่องไปทางการ แล้วก็ฝากกาแฟเสดิร์ดน้ำเด้อกาแฟเสดิร์ดพี่น้องต้องการ ผู้บ่เคยกินกาแฟหรือว่าผู้เคยกินตลอด ลองชิมเบิง
กินบางบอลเล็ตะมูก็มีกิน
เออกาแฟเสดิร์ดเป็นกาแฟสมุนไพร ยี่สิบเก้าชนิด
โอ้มันสิบ่ได้นอนแน่นอนเนาะเออตะมวนแต่
เออ กาแฟ ยี่สิบเก้า ชนิด เออ กาแฟสมุนไพร ยี่สิบเก้า ชนิด
แม่น
อยากให้พี่น้องได้กิน
แม่นพี่น้อง
แล้วก็อยากให้พี่น้องได้ชิมเบิง
ถูกต้องครับ
เออ รสชาติเป็นจังได
แม่นครับ
ขมแห้งบ่
แม่นครับ
เออ ทุกคนเกิดมา
ถูกต้องครับ
ต้องดูแลสุขภาพเจ้าของ
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นกาแฟสุขภาพไม่ใช่เออ
เอาแค่เพื่อสุขภาพความ
ไม่ใช่ ไม่ใช่กาแฟ
ลองเบิ่งพี่น้อง
ไม่ใช่กาแฟธรรมดา เป็นกาแฟสุขภาพ
แม่นแม่นแม่น
ออกมาจาก
แม่นแม่น
สมุนไพรยี่สิบเก้า
ซ่องก่อน
ชนิด เอา เอาไว้ซะนี่คลิปนี้ซะก่อน
มันได้เวลาแล้วดิ
ฮะ
ผมผมมาเอิ้นหมู่เจ้าได้นี่
ถึงเวลาแล้ว
เขาว่าถือบ่นี่
ถึก
ถึก
เขาเอิ้นแล้วเขาเอิ้นแล้ว
เอาไว้ คลิปนี้เอาไว้ซะนี่ซะก่อน
ไปแต่งตัว
พ้อกันคลิปหน้า
เดี๋ยวถ้าเบิ่ง
ทำแล้วแล้ว
คลิปต่อไปสิเห็นหลังฮานสิเห็นการแต่งตัว เอาติดตามต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายจื้นพาม่วนเด้อ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครั
ขอบคุณสวัสดีจ้า
บ แก่ก้อนมานี่แม่